ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับรายการ DDK Gaming นะครับ
But you gotta be there for me too.
ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Roblox เช่นเคยนะครับผมนี่ก็ในแบบที่ชื่อว่า scp-3008 นะครับผมซึ่งก็กลับมาอีกกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการ Survival รอบนี้นะครับผมเป็นรอบที่สองนะครับหลังจากรอบที่แล้วนะครับผมที่ไปแข่งกับบอสเขาเรียกว่าไงนะตาบอสเลยนะ
บอส บอสใหญ่
ใช่บอสใหญ่ทั้งหมด สามสี่ ตัวนะครับผมเนาะถือว่าภารกิจไม่สำเร็จนั่นเองนะครับเพราะอยู่ไม่ถึงห้าคืนนะครับผมเนาะก็ครั้งนี้นะครับเราจะมารอบแก้ตัวนั่นเองนะครับผมซึ่งแก้ตัวครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งกับพนักงานร้อยคนนั่นเองนะครับผมอยู่ให้ได้ถึงสามคืนนะครับทุกคนครับอ่ะโอเคนะครับก็ไม่พูดมากทำเพลงนะครับผมเราจะไปเริ่มสร้างบ้านกันดีกว่าเนาะเอาตรงนี้เลยครับตรงกลางเลยนะครับผมเนาะตรงกลางคือจุดนี้เลยตา <laughs> ไม่ต้องไปไหนไกล <laughs> โอเคนะครับเริ่มเลยครับเริ่มสร้างบ้านเลยเนาะโอเคนะครับขออนุญาตให้ทุกคนอยู่รวมกันนะครับเพราะว่าอย่าแตกตื่นนะครับอยู่ต้องอยู่ร่วมกันให้ได้นะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตสร้างก่อนนะ
เฮ้ยเราต้องเอาของทำ
ตามันจะสร้างไงให้มันไม่เข้ามาตา
ก็สร้างง่ายๆคือก็สร้างก็สร้างกำแพงล้อมรอบไปเลยง่าย
กำแพงรอบใช่ไหมแต่เราก็ต้องอยู่กันหมดนะตาเราต้องอยู่กันหมดเลยนะแบบคนทั้งเซิร์ฟอยู่กันด้วยกันนะ
ๆทำทำ ชั้นสองเลยก็ได้ มีบันไดเอามันเอาบันไดมา
บันไดใช่ไหมโอเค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 ทุกคนครับต้องช่วยกันสร้างนะครับผมเนาะเพื่ออยู่กันให้ได้นะครับร้อยสมัครเขาเรียกว่าไงนะพนักงานร้อยคนนะครับอยู่กันได้สามคืนนะครับผมเนาะ
เดี๋ยว โอ้พี่ดูมันมีถังขยะด้วยเหรอเนี่ย
เหรอมีด้วยเหรอสร้างให้เสร็จเดี๋ยวผมจะปรับมืดนะครับผมเนาะสร้างเสร็จก่อนนะเดี๋ยวปรับมืดเดี๋ยวปรับมืด
นี่ไงกำลังเอาไป อ่านี่พี่ดูนี่ถังขยะ
อ่างขยะเอามาทำอะไรอ่ะ
เอาไปอมองอันเนี่ยอมองอันสีเขียวเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่อีพอเนี่ยเดี๋ยวหา impostor กัน
โอเคนะครับตอนนี้บ้านเรายังไม่ไม่มีส่วนประกอบนิดนึงเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ทำไมบ้านเราเหมือนไม่สมประกอบอะตะ
ไหน
เนี่ยดูสิตรงกลางมันยากไปหรือเปล่าพี่ก็เอาตรงกลางให้มันง่ายนะง่ายแล้วเนาะง่ายแล้วเนาะทุกคนเนาะง่ายแล้วเนาะง่ายแล้วเริ่มตรงกลางนี่คือง่ายสุดละ
อ๋อแล้วทำไมไม่ส่งสมประกอบ เออ จะไม่สมประกอบเพราะว่าเราจัดไม่จัดเอนี่ไง
จัดได้คือ
แล้วทางเข้าจะเข้ายังไงวะเนี่ย
จัดได้คือเกมากตอนเนี้ยทุกคนย้ำว่าร้อยตัวนะทุกคนครับร้อยตัวเลยนะจะไหวเหรอบ้านแค่นี้จะไหวเหรอ
งั้นอ่ะ อ่ะเดี๋ยวกดกดหมอบเอานี่เนี่ย
อ่าโอเคนะครับทุกคนครับช่วยๆกันสร้างนะครับผมเนาะ
เอาแล้วอ่างอ่างอาบน้ำหายไปไหนอ่ะอุตส่าห์วางอาหารไว้
เออใครเอาเอาห่างอ่างน้ำไปไหนอะ ตอนแรกมันยังมีนะตอนนี้หายไปไหนไม่รู้
เออ
<laughs> มีคนขโมยอ่างน้ำไปบางอ่านมาอาบน้ำตอนนี้คุณพี่มันใช่เวลาไหมเนี่ยเดี๋ยวสร้างหลังคาก่อนนะทุกคนหลังคาก็สำคัญนะครับทุกคนครับ
เนี่ยอุตส่าห์วาง อุตส่าห์ อ๋อรู้แล้วอยู่ไหน
อยู่ไหนใครเอาไปอะ
นี่ไงเอาไปสร้างกำแพงเรียบร้อยแล้ว
โอเคเดี๋ยวจะสร้างหลังคาก่อนนะครับผมเนาะเพราะว่าหลังคาก็
เอ๊ะ อ๋อเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่
สำคัญนะครับทุกคนครับโอเคพาเข้าบ้านก่อนแป๊บนึงฮึบ อันนี้อยู่กันเยอะนิดนึงเนาะเพราะว่าวันนี้คือเยอะมากครับผมเนาะคนเยอะมากนะครับ เนี่ยจะช่วยได้ไงร้อยคนก็จะช่วยได้แหละทุกคน
นี่สร้างบ้านเสร็จแล้ว
ก่อนหน้านี้คือบอสบอสบอสแค่สามตัวอยู่กันกี่คนนะกี่คนนะตะตอนนั้น
อยู่การ สิบยัน
สิบสองสิบสามคนมั้งประมาณนั้นนะ
สี่ประมาณแปดคนแปด
แปดคนเนาะเออ
แปดหรือไม่ก็หกคนนี่แหละ
เนี่ยครั้งนี้เยอะไงวันนี้มาพวกเยอะไง โอเคนะครับ
ไม่ทันอะไรจังเขาก่อนได้เลยว่าตัวบินไปเข้าก่อนดาวอังคารแล้ว
<laughs> บินกันไปหมดเลยแต่ละคน ครั้งนี้ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอกตาครั้งนี้ก็ไม่ยากหรอกตาครั้งนี้ต้องอยู่ง่ายแน่นอน
ไม่ยากเลย
ชัวร์ปะ
ว่า
ชัวร์
มี
<laughs> ชัวร์
เออพี่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวเหงาแน่นอนหาเพื่อนมาช่วยดีกว่า
หาเพื่อนมาช่วยทำไมอะจะมีเพื่อนเหรอ
นี่ไงเพื่อนตุ๊กตา
อืมเอาเพื่อนตุ๊กตามันกอดอุ่นใจไปก่อน ต้องรีบสร้างให้เสร็จนะครับผมเนาะ
เพิ่งมาสั่ง เพิ่งมาสังเกตว่ามันมีไอ้ตรงนี้ด้วยอ่ะ
อะไรตรงไหน
มีเครื่องทำสเลอร์ปี้ด้วย
มันมีมันมีแต่ทำไม่ได้ไง โอเคปะเดี๋ยวผมไปเสกรอก่อนนะครับขออนุญาตปรับกลางคืนก่อนนะเดี๋ยวมันจะมีปัญหา โอเค ปึ๊บแล้วก็ปรับเช้า ปะ
โอ้โห
อันนี้อันนี้ไม่นับนะครับวันที่สามยังไม่นับนะครับ <laughs> ยังไม่ใช่คืนแรก โอเคผมขออนุญาตไปปล่อยไกลๆนะครับผมเนาะประมาณตรงนี้ไหมนี่ตรงนี้ตรงนี้ดีกว่าตรงโซฟาตรงนี้นะครับผมเนาะก็ไม่ไกลมากนะครับเนี่ยดูจากสภาพตรงนี้คือไม่ไกลมากนะครับผมเนาะ โอเคปะแล้วก็ปล่อยนะครับผมคืนแรกนะครับจะปล่อยประมาณห้าสิบตัวนั่นเองนะครับผมเป็น Employee นะครับผมเป็นพนักงานธรรมดานะครับโอเคห้าสิบคนเริ่มนะครับคืนแรกมาปล่อยนะครับห้าสิบคนโอ้ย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 เยอะเยอะเยอะเกินกระตุกกระตุกกระตุก นี่ครับผมห้าสิบคนนะครับมีทั้งตัวใหญ่มีทั้งตัวเล็กนะครับผมเนาะเป็นการคละไซส์กันนะครับผมเนาะโอเคปะ
ไม่มาสุ่ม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 
มันสุ่มมันสุ่มนะครับมันสุ่มโอเคผมปล่อยนะครับห้าสิบคนแรกนะครับผมเนาะ
เอ้ยพี่เดิน
ไปแล้วไปแล้วเข้าบ้านแล้ว
พี่เดินถ้าเกิดมันมีอาวุธก็ดีเนาะเนี่ยมีลูกโบลิ่งอยู่ด้วยเนี่ยลูกสนุก
จริงเหรอ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีสุดท้ายนะครับผมทุกคนต้องจัดจานได้แล้วนะครับผมเนาะ
เนี่ย เออไม่ใช่มาสเตอร์เชฟ
ใช่เหรอ เร่งมือเข้าครับ
เอ้ยเดี๋ยวหลังคา
หลังคายังไม่พร้อมเลยอะ
ตัวละ
หลังคายังไม่พร้อมมากตอนเนี้ย
เฮ้ยจัดหลังคาหน่อยดี
โอ้ยสิบ
สิบ
เก้าแปดเจ็ดหก ห้าโอ้ยขอลบก่อนสี่สามสองหนึ่ง
กู
ดับไฟครับ
กูหาหาแล้วที่ปลอดภัยแล้ว
อันนี้ก็มาก่อนอันนี้ก็มาก่อน อุ้ยอุ้ยมาแล้วเสียงมา โอ้ยโอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ยทุกคนมันจะมีคนมาเข้าบ้านอ้าวโอ้ยมันมาเข้ามาบ้าน ไม่นะ ขังคายังไม่เสร็จหลังคายังไม่เสร็จดีเพื่อนจะมาเข้าบ้านโอ้โหโอ้โหทุกคนหนีก่อนที่คนหนีตายก่อนทุกคนหนีตายทุกคนหนีตาย โอ้ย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 อยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัยปลอดภัยเปล่าเอออยู่ตรงนี้ปลอดภัยทุกคนอยู่ตรงนี้ปลอดภัย ตรงนี้ต้องปลอดภัยทุกคนตรงนี้ปลอดภัย โอ้โหเพียบเลยตอนนี้ขออาหารกินก่อนนะครับไม่ไหวแล้ว ขออนุญาตกินก่อนนะครับ <laughs> เฮ้ยจุดตรงนี้ปลอดภัยอะเพื่อนมาอยู่กันด้วยกันมา ทุกคนมาอยู่ตรงนี้เร็วตรงนี้ปลอดภัยเฮ้ยมันมามันมาเอาไปเอาไปต้องถีบมันก่อนต้องถีบมันก่อน ต้องสอนต้องต้องต้องค่อยค่อยค่อยมาอุ้ยมันมาตัวเล็กตัวเล็กมันมาตัวเล็กมันมาตา หนีก่อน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 หนีหนีตัวใครตัวมันตัวใครตัวมัน <laughs> ชิบหายแล้วชิบหายแล้วคืนแรกก็ไม่น่ารอดแล้วโอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ
ไปอยู่แล้ว
เจ็บเจ็บ
พี่จะตามมาทำไมเนี่ย
ไปด้วยพี่ไปด้วย ไม่นะมันจะตามล่าตามแค้นพี่ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ฮะ ดูค่ะที่ดู
โอ้ เอื้อตายเลย ว้าย
ตายแล้วทุกคน ไม่นะ
ตายแล้วทุกคนครับ
สรุปเป็นไงสภาพแต่ละคนไม่รอด
โอเคนะคะเราจะมาดูสภาพแต่ละคนนะครับผมขออนุญาตสปรินกันมาก่อนนะครับผมเนาะ โอ้ยตายแล้วคืนแรกก็ไม่น่ารอดแล้วจริง <laughs> คืน
เรายังสร้างไม่เสร็จอ่ะ
อันนี้เราขอโมคะก่อนนะครับผมยังสร้างไม่เสร็จจริงๆนะครับผมดูสิหลังคายังโบเลยทุกคนเห็นปะ เนี่ยหลังคายังโบว่ะผมว่าต้องเอาที่กำบังก่อนไหมอ่ะ เออควรจะมีที่กำบังก่อนอ่ะแบบที่แบบหลบภัยก่อนอะไรเงี้ย
สร้างที่กำบังก่อน
หลุมหลบภัยอะไรเงี้ยทุกคนครับ ถ้าเป็นประมาณนี้คือไม่น่ารอดตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมเนาะเพราะหลังคายังไม่เสร็จนะครับ
หาไงก็ได้
ทุกคนช่วยกันทำหลุมหลบภัยกันด้วยนะครับผมเนาะคืนนี้ผมขอไม่นับนะครับทุกคนครับ
หลังคา
หลังคาพาสวยไม่มีหลังคาหลังคาโบกมันทะลุออกมาเลย
หลังคาพาสวย
โอเคผมว่าผมทำที่กำบังก่อนนะเพราะว่าเวลาหลังคาไม่เสร็จอะไรเงี้ยเราสามารถมุดเข้าไปดูมุดเข้าไปอยู่ได้อะทุกคนครับ มันมุดเข้าไปได้ป้าถ้าตัวเล็กมันก็มุดได้เนี่ยจริงตา
เฮ้ย มุดได้มุดได้ก็ดีดีมันก็ได้เป็นอุปสรรคนิดนึง
อุปสรรคนิดนึง นี่นิดแล้วล่ะเอาจริงไม่นิดแล้วล่ะ มันยากเกินไปอ่ะทุกคน
ตอนแรกก็
ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นที่หลุมหลุมหลบภัยดีไหมทุกคนครับตรงเนี้ย เออตรงนี้ควรจะเป็นที่หลุมหลบภัยทุกคนเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวขอจัดก่อน
ไปด้วยคนบ้าอะไรมาขังไว้เนี่ยเอาออกเลย
ใครมาขังอะไรอ่ะ
มันยังมีคนมาขังเนี่ย
โอเคโอเคโอเค ผมว่าครั้งนี้นะจะมีหลุมหลบภัยเยอะนะครับผมเนาะเราต้องปลอดภัยแน่นอนคืนนี้นะครับผมดูจากสภาพนะครับบ้านก็ปลอดภัยนะครับบ้านดูแบบ เขาเรียกว่า security ระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผมเนาะทุกคน ดูสินี่คือบ้านเรานะครับเป็นซ่องเลยนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมขออนุญาตเซก่อนนะครับทุกคนครับ อันนี้คือผมขอโทษด้วยที่คืนแรกผมอาจจะมีอุบัติเหตุผิดพลาดนิดนึงเนาะครั้งนี้ขอแก้ตัวเป็นร้อยตัวนั่นเองนะครับผมเนาะเสกร้อยตัวทีเดียวนะไหมตาเอาเนาะเอาเนาะร้อยตัวทีเดียวไปเลย พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วพร้อมตาย
โอเคนะครับร้อยคืนนี้จะเป็นร้อยตัวนะครับผมเพราะว่าคืนแรกเราไม่ผ่านนะครับผมคืนที่สองนะครับเป็นคืนสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับผมเพราะว่าคืนที่สามไม่น่ารอดนะครับผมเนาะ <laughs>
เฮ้ย
โอเคนะครับจะเสกร้อยตัวนะจ๊ะ
เฮ้ยใครมาเอาที่กำบังไปไหนเนี่ย
อ่ะสามสองหนึ่งเสกแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วโอ้โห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 โอ้ยโอ้เยอะมาก
สาม สอง
ทุกคนดูดิ โอ้ my goodness เยอะมากเอ้ยยังไม่เข้าบ้านแป๊บนึงให้พี่โดนเข้าบ้านก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ได้เข้าบ้านเลยเดี๋ยวตายหมู่ทุกคนครับรีบๆเข้าบ้านก่อนนะครับรีบๆยกของเข้าบ้านด่วนนะครับทุกคน
ปิดไฟด้วยพี่โดนปิดไฟด้วย
รีบๆเก็บของเข้าบ้านด่วนนะครับตอนนี้
ไฟด้วยปิด
ถึงเวลาแล้วนะครับเข้าบ้านด่วนครับเข้าบ้านด่วนครับ เข้าบ้านด่วนเข้าบ้านด่วน เหตุฉุกเฉินครับเหตุฉุกเฉินเข้าบ้านด่วนครับเหตุฉุกเฉิน
ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย
อ่า จะนับเวลาพร้อมกันนะครับทุกคนครับสิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ดับไฟครับ วิตาพี่กลัวจังเลยอะ โอ้ย พี่พี่พี่สัมผัสได้ตตา ตาพี่สัมผัสได้ พี่สัมผัสได้ตา
ใช่ ใช่ถ้าเกิด เออสัมผัสได้เพราะว่ามันมีไอ้สองตัวนั้นมันอยู่ข้างบน
พี่ว่าได้ยินเสียงตอนเนี้ยแบบ excuse me อ่ะ
เอ้ยพี่โดน
มันเข้าไม่ได้หรือเปล่า เฮ้ยเข้าไม่ได้วายเข้าไม่ได้วายเข้าไม่ได้
เอ้ยมันจะเข้าได้
อ่อนหัดเข้าไม่ได้
ถ้ามันจะมีคน
เข้าได้เหรอ
เอ้ยพี่โดนมาเข้าได้นะ
<laughs> อย่าบอกเอส ซี พี เข้าได้อ่ะ
ไม่ เข้าได้ก็คือว่ามันต้องมันมีมันต้องมีคนหนึ่งอ่ะที่มันอะไรถอด
มีคนปวดเหรอ
ถอดออกอ่ะ
อย่านะอย่าเพิ่งปวดนะ
เออใช่
ยังไม่ใช่เวลาที่ดีนะครับ <laughs> ยังไม่ใช่เวลาที่ดี
ไม่ถอดออกไหมนะ
ยังไม่หมด ยังไม่หมดขออีกสิบนาทีอยู่ให้ได้ถึงสิบนาทีค่อยปล่อยออกมานะครับผมเนาะ เฮ้ยรอดปะวะ ผมว่าบ้านมันแน่นไปหรือเปล่าทุกคน มันเลยไม่เข้ามากัน ทำไมมันเงียบวะเอส
ไปเนี่ยไปแล้วนี่
คิว มีมันเงียบแล้วตอนเนี้ย
เออละเอ้ยถ้าเกิด อ๋อเหรอนั้นก็
อุ้ยมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
เอ๊ะไม่ไม่มีอะไรใช่ไหม
อะไรตัวดำมาเหรอหุ้ยตัวดำมาเหรอ ไอตัวดำมาเหรอ นี่ เอส ซี พี ร้อยคนเองนะ พนักงานร้อยคนโอ้ยเสียงเริ่มมาแล้วเสียงเริ่มมาแล้วตาเสียงเริ่มมาแล้ว
ร้อยคน
<laughs> เสียงเริ่มเข้ามาแล้วเสียงเริ่มเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันใครมัน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนถอดเนี่ยนี่ไงมันมาแล้วตัวนึงอ่ะไปละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าเข้ามาอีดอกเอาไปอยากมีชีวิตอยู่เฮ้ยทุกคนดูเห็นขาไหมเห็นขาเรียวยาวไหมทุกคนเห็นปะดูสิขาสวยไหม <laughs> ขาของพนักงานนะครับผมเนาะโอ้ยตายแล้วโอ้ยเข้ามาเพียบเลยโอ้ยโอ้ยอย่าแย่งกันเข้าอย่าแย่งกันเข้าอย่าแย่งกันเข้า ไม่ต้องแย่งกันเข้านะครับไม่ต้องแย่งกันเข้าศิลปินมาทุกวันนะครับศิลปินมาทุกวัน ค่อยๆจับมือกันนะครับค่อยๆจับมือกัน
มาทุกวัน
อุ้ยเอาเงียบแล้วเกิดอะไรขึ้นบั๊กเหรออ๋อเริ่มบั๊กแล้ว อ่า
เออพี่เดินด้านบนอ่ะ
ด้านบนเลยเหรอโอ้ด้านบนเพียบเลยทุกคนเห็นเห็นลองแอนหน้าขึ้นไปด้านบนดิ
พี่เดิน
<laughs> งานด้านหน้านี่คือแบบว่าด้านบนนี่คือเต็มไปหมดเลยนะครับผม
เออใช่ด้านบน
เอส ซี พี นะครับทุกคนครับเอ้ย ทุกคนเรามีเอส
แล้วใครมันห
ซี พี เป็นเพื่อนด้วยเห็นป่ะดูดิฮัลโหลสวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับคุณเป็น
อเนี่ย
เอส ซี พี ใช่ไหมครับอยู่มากี่วันแล้วครับ เออผมเพิ่งมาอยู่ที่นี่ครับผมเพิ่งมาสมัครงานที่นี่นะครับผมเอ้ยอย่าเตะผมครับอย่าเตะผมโอ้ยอย่ากระทืบผมครับผมเพิ่งมาสมัครงานที่นี่ครับผม ผมยังไม่รู้เลยว่าวิธีทำงานเขาทีมทำงานกันยังไงหรอกครับอ๋อง่ายๆมากเลยครับทุกคนเอ้ยอยู่ดีก็มาต่อยผมเฉยเลยไม่นะอยู่ดีเขาใจเกเรขึ้นมาไม่ชิบหายละใครบ้าเอ้ยเอาไป ไอ้พวกนี้นี่แม่งทำก็ เอ้ยเอาเอาเสือเอาเอาโต๊ะออกไปดิ มันมีพนักงานใจเกเรทุกคนครับออกไปพนักงานใจเกเร ออกไปซะมันจะมาปั้มลูกค้าแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ฮะอะไรนะ
เอ้ยมันตีได้เหรอะ
ก็ตีได้ไงพี่โดก็ตีแม่งเลย
เอ้ยพี่เดินมันตีได้มันตีได้
ออกไปพนักงานใจเกเร ฉันจะไม่ให้เธอปั้มเด็ดขาด
เอ้ยพี่เดินมันต้องมี พี่เดินมันมีทางเดียวคือต้องเอา
พี่โดนว่าเราลองไปเสี่ยงตายด้านบนปะด้านนอกปะเอาปะปะ สาม
เอ้ยปลาขวาสาม
สอง อุ้ยเต็มไปหมดเลยสามสองหนึ่งวิ่งแล้วโว้ย
พี่เดินพร้อมยัง
<laughs> กูวิ่งแล้วโอ้โหโอ้โหอยู่กันเต็มบ้านเลยโอ้ ทุกคนดูนอกดีดูด้านนอกดีเต็มบ้านเลยอะเตะก่อนอืมเตะก่อนถีบก่อน โอ้ยอยู่กันเต็มบ้านเลยอะ ชิดเคเห็นปะ โอ้ยอยู่กันเต็มบ้านทุกคนดูดิดานนอกอะ
ผม้ โอเค
โอ้โห
โอ้พี่เดิน
อะไรนะอะไรอะไร
พี่เดิน พี่เดิน
จริงเหรอบั๊กเหรอร้อยคนนี่คือบั๊กเหรอเนี่ย
เอไอ มันมีปัญหาและเอไอไม่ทำงานนะคะ
ทุกคนดูดิมันนิ่งกันหมดเลยอะดูสิ น่ากลัวมากอะมันยืนนิ่งอะทุกคนมันยืนหลับเหรอ ตามันยืนหลับเหรอตา
เฮ้ยเฮ้ยไม่บัก
ฮะ
ไม่บักก็บ้าแล้วพี่เดิน ไม่บักก็บ้าแล้วเมื่อกี้จะไปตีใส่มันมันมันพุ่งมาเนี่ย
ทุกคนครับมันบั๊กทุกคน มันยืนนิ่งมันยืนหลับเหรอทุกคนครับ เนี่ยมันยืนหลับมันยืนหลับทุกคนมันหลับอยู่
โอ๊ยอะไรเนี่ย
มันหลับอยู่ ท้องก็หลับอยู่โอ้ยเสียงท้องร้องมันหลับอยู่ ดูสิทุกคนมันหลับอยู่
โอ้ยอยากพี่เดินอยากให้มันอยากวิ่งพี่เดินอยากวิ่งมาล่ะ
ไม่ไม่วิ่งไม่วิ่ง <laughs> ตกใจสัตว์อยู่ดีก็มามาชกกูเฉยอ้ายอย่าชกกู กูแค่อยู่เฉยๆกูแค่อยู่เฉยๆเอือตายดีกว่า
พี่เดินผมเอาของมาฝาก
<laughs> สรุปมันบั๊กครับทุกคนครับถ้าเราเสกเยอะเกินไปนะครับผมก็คือที่เห็นอยู่ก็คือมันยืนนิ่งเลยครับผมเนาะสภาพนี้น่าจะยืนนิ่งน่าจะบั๊กนะครับผมเพราะว่าเราเสกไปเยอะมากร้อยตัวนะครับผมทำงานแทบไม่ทันนะครับก็ถือว่าภารกิจล้มเหลวดีกว่าเนาะร้อยคนนี่ก็คือแบบเยอะเกินไปนะครับจน
เรียบร้อยมี
เอส ซี พี มันเอ๋อนะครับผมเนาะก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม <laughs> ก็เป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้
เอาบอส เอาบอสดีกว่า
<laughs> ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
เอาบอสยังดีกว่าเนี่ย
subscribe กันด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
เอ้ยฉลาม
響いてるのは君僕のキスで二人分け合った傷を抱いて君のもとへ届くから。